โอ้โห ดูดิเส้นหมึกจะมีอะไรอยู่ในแห่พี่น้องเฮ้ยเส้นหมึกอีกแล้ว ปืดปืดพี่น้องใจเย็นใจเย็น ปืดปืด ปืดปืด ปืด เส้นหมึกมีอะไรอยู่ในแหอยู่ในมือไหม มีเปล่า อุ้ยอะไรอะ
ไอ้ดำครับไอ้ดำไอ้ดำ
ไอโดเหรอโอ้ สาว โอ้ โอ้ไม่สิบโลเหรอเนี่ยไอโดเนี่ยยังได้งูเห่าเลยนะ โอ้เดี๋ยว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 คู่กันด้วยเสด็จด้วยเสด็จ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 มีอะไรจะโชว์โอ้ยให้มันเที่ยงนานๆเสด็จตัวตัวจ้าปื๊ดโอ้โอ้ไอโดโอ้โอ้ โอ้ โอ้มันมาเป็นคู่เลยเหรอ มันมาเป็นคู่เหรอมาผมโฟกัสคู่ได้ไหมโชว์โชว์คู่เลยโชว์คู่เลยเสด็จเออโอ้ยโดนคู่เลยพี่น้องตัวจ้าว้าว ผัวเมียกัน <laughs> ขอบคุณครับไอโด